โอเคครับผม ขออนุญาตกราบสวัสดีค่ะซึ่งทุกท่านอยู่กับช่อง NRONE กับนี่ไม่ใช่นี่ฟอร์สปีดเอส กับ Forza Horizon ฮะ ไอ้เหี้ยกูหลอนเลยเนี่ย แม่งเอ้ยอยู่ดีกลายเป็นนี่ฟอร์เฉยว่าสั้น ทีนี้ก็จะมารีวิวรถคันต่อไป หลังจากใช้ไอ้อะไรวะ MT 900 GT3 นะ ต่อไปก็จะมาใช้รถ คันต่อไปซึ่ง รถอะไรวะ เดี๋ยวนะ โอเคอะเนื่องจากว่าผมก็ยังจำไม่ค่อยได้เหมือนเดิมว่ามันคือรถเชี่ยอะไรแต่แบบ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นซูบารุเลยมั้งเนี่ย ใช่ปะ เหมือนจะใช่แฮะ ใช่ Subaru WRX STI ARX Supercar ไม่ใช่ชื่อนี้ก็ไม่รู้ จริงๆ คันนี้มันเป็นรถแรลลี่คอร์สไง ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวถังใหม่ล่าสัตว์ล่าสุด อะไรอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่ารถอย่างนี้คงแต่งอะไรไม่ได้อะ <laughs> แต่งได้ไม่เยอะเอางี้ดีกว่า แต่ว่าการซื้อๆมา ดูเครื่อง โอ้โห เครื่องก็นะ V8 ก็มา F4 Turbo Rally F6 F4 Turbo Rally นี่ก็น่าคิดนะ อันนี้ขับ มันปกติด้วยความที่มันไปขับหลัง เอ้ยขับ 4 อยู่แล้วก็ช่างมัน นะ โอเค ทีนี้ โอ้ เนื่องจากว่ารถคันนี้ คันนี้เราต้องลงแรลลี่อะเนาะ ก็ต้องใส่ยางแรลลี่ไปแต่วะ แต่ยางไม่แน่ใจมันคือยางอะไรวะเนี่ย Stock tire เอา stock tire ก็ได้ ยางเดิมด้วยแหละที่มันให้มา ผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรมากหรือน้อยแค่ไหนนะ มาดูเรื่องล้อแม็กกันดีกว่า ล้อแม็กนี่ หรือใส่อย่างงี้ดีวะมันรถแรลลี่อะนะ อันนี้ก็ได้ปะ คันนี้โอ้ใส่ได้ยัง20จะใส่19ดีกว่า ล้อใส่19จับไป อันนี้ไม่ทำ ไม่มีผลเลยรถมันอัพได้น้อยมาก ถ้าไม่ swap เครื่อง ถ้า swap เครื่องก็น่าจะมีอะไรอัปเกรดให้มากกว่านี้แหละ ผมคิดไว้อะนะ เกียร์โช้คก็ไม่ใส่เพราะว่ามันค่อนข้างจะมันเห็นผลอยู่แล้วอะ 8 speed ไป อันนี้ไม่ใส่ โอ้โห มาทำได้น้อยเลยเนี่ย 19,000 อันนี้คือไม่ได้สวอปเครื่อง คือปล่อยมันเดิมๆเลยอะ มาดูลายดีกว่ามา ลายนี่สิที่น่าสงสัยว่ามันจะใช้ โอ้โห แม่งเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยอุ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยยังพอแบบ ว่าจะฟัง MBR Challenge ว่าวาสั้น โอ้ อันนี้มาแบบทูโทนเลยวะ ดูว่าใช้ลายนี้ดีวะ คือลายเนี้ยมันเหมือนรถใน GT Gran Turismo 4 อ่ะ ไอรถ Touring ลาย ส่วนใหญ่มันนึกถึงลายแบบคลาสสิกแรลลี่อะเนาะ ลายนี้แล้วกันปะ <laughs> ลายนี้แล้วกัน เราจะได้แบบ เผื่อแบบมีคนรีวิวแล้วแบบไม่ต้องซ้ำใครเลยอย่างนี้ เรื่องลาย เราลายนี้ดีกว่า let's go ไม่มีโลโก้ให้กูด้วยนะ แน่นอนนะ เนื่องจากว่ารถคันนี้มันเป็นรถแรลลี่ ไอ้ยา เราต้องแบบทดสอบในการ หักหลบของรถอะไรอย่างงี้ ในสไตล์โฮลิแกน โอ้โห แหกหน่อยไม่เป็นไร วาย แม่งชนไอ้สัตว์เลย <laughs> แม่งชนเลยฮะ โอเค แม่งหมดแต่เล่น หาแรลลี่ดิ แรลลี่มาอยู่ใส่วะ อ้าวด่านนี้ก็ได้ปะ เดี๋ยวนะ กูลืมปิดเสียงที่คอใช่ไหมเนี่ย กูเริ่มได้ยินถี่แล้วนะ แม่งเอ้ย ยิ่งเวลามันก็จะมีอยู่ คันนี้น่าจะอยู่ในหมวด Rally Monster แฮะ ไง Rally Monster จริงด้วยปะ Let's go มาดูซิว่า จะเจอรถในคลาสเดียวกันมันจะรอดหรือเปล่า แต่มันก็แบบมันเป็นรถ rallycross อะเนาะ ช่วงต้นยังไงมันก็เร็วอยู่แล้วแหละ แต่ช่วงปลายนี่สิ แล้วก็จังหวะในการเข้าโค้งอะไรเงี้ย ต้องมาดูกันอีกที แล้วนี้ก็ไม่ได้ใส่ยางแรลลี่ด้วยนะ อันนี้คือมันเป็นยางเดิมที่แม่งให้มา กูก็ไม่แน่ใจว่ายางเดิมที่มันให้มาคือยางอะไร ก็เลยไม่เปลี่ยนซะเลย เจอแต่ละคัน โอเปิลก็มา เชียร์จะดูโอเปิลแซงซะแล้ว เชียร์ what the fuck โอ้เข้าโค้งนี่คือแบบดีจริง อันนี้เห็นได้ชัดเลยคือเข้าโค้งมันดีอ่ะมันหนึบ หรือมันเป็นเพราะว่า Rally Monster มันหนึบอยู่แล้วด้วยว่าเวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ย แม่งบัง อึส มาแซง แม่งดีขอดิ้งรัวๆเลยบ้าบอมาก โอเค ไม่ได้ checkpoint เหรอเมื่อกี้ โอ้ไม่ได้เว้ย แม่งต้องเริ่มใหม่เลยถ้างั้นอะ โอเค โอเคได้อยู่มาจังหวะนี้ โอ้โหแม่งสะกิดท้ายไปหน่อย โอเค เมื่อกี้นี่เข้าอย่างสวยหน่อย เหวี่ยงซ้ายชะลอ โอเคกูพลาดนิดหน่อย <laughs> แม่งเล่นอะไรไปเข้าท่าอีกแล้ว โอ้ยช่างมันละกันแม่งเอ้ย <laughs> แม่งเล่นเองพลาดเองด้วยช่างมัน โอเค เชียแต่พูดตรงๆว่ารถมันกลิ่นมันดีจริงถ้าเราไม่ติดเล่นซะก่อนนะเหมือนเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ไม่ติดเล่นไปหน่อย โอ้โอ้โห แม่งอันนี้พลาดด้วย โอเค สวย โค้งน่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยจะพ้นอยู่แล้วเชียว ถ้าเมื่อกี้พ้นจะเท่มากเลยแม่งไม่พ้น <laughs> กูจะรั่ว โหแต่พูดตรงๆว่ารถมันก็แบบ มันหนึบนะ หนึบเลยแหละแล้วเวลาเสียงเครื่องผ่อนแบบแมวแมวอะไรเงี้ยแม่งโคตรเพราะสัตว์อะ ไม่รู้แต่ผมชอบเสียงแบบนี้มากแบบแมวแมวอะไรเงี้ย มันดูมีเสน่ห์นะเสียงรถคันนี้ เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็ เหมือนเดิมฮะ จูน preset แต่รอบนี้ผมน่าจะไปไม่เกิน S1 Speed Burn what the fuck อันนี้มันใส่ยาง อ๋อหรืออ๋อ คือรถคันนี้มันใส่ยางแรลลี่อยู่แล้ว มันเป็นยางแรลลี่อยู่แล้วว่างั้นเถอะ ยางแรลลี่ transmission ก็แรลลี่อยู่แล้ว อันนี้แรลลี่ MC Devil May Cry เหรอ <laughs> ไม่ใช่ เว้ยอันนี้มัน โอ้ไม่5ดาววะ5ดาวนี่อร่อยเลย บอกเลยเวลานี้ทำยากกี่อร่อยน้ำมันไก่ย่าง ไอเฮียเสียง Discord ไอสัตว์ โอเค อันนี้ก็ได้ปะเห็นมัน5ดาว ไม่รู้มันจะดีจริงปะเปล่า 44,000เลยเหรอวะ ว่าสำหรับเครื่อง ผมว่าสำหรับเครื่องแฮะอันเนี้ยดูทรงแล้ว น่าจะใช้เครื่อง F6 Turbo Rally ชัวร์ โอเค ฟังเสียงแล้วกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคือเสียงเครื่องอะไรกันแน่ ทีนี้โอเค ต่อไปไปหาแรลลี่สักสนามหนึ่งแล้วกันเนาะอะไรอย่างงี้เป็นการปิดคลิป ซึ่งจะเล่นด่าน อะไรวะ <laughs> ว่าด่านอะไรดีวะ แม่งเอ้ยกูเริ่มรำคาญเสียง Discord แล้วแต่ขี้เกียจไปปิด <laughs> ว่าการซื้อๆคือกูขี้เกียจปิดนั่นเองด่านนี้ก็ได้ปะมันจะเล่นนานจัด กูปิดดีกว่า โอเค ผมปิดเสียง Discord เรียบร้อยแล้ว มันคงจะไม่มาก่อการรำคาญให้ผมหรอกจ้าปะลุย Let's go boy มาดูซิว่ารถคันนี้จะเป็นอย่างไรในการแข่งครั้งนี้ หวังว่ามันน่าจะแบบขับ handling น่าจะโอเคแหละมั้งคันนี้ ผมหวังว่านะ เอาวะ มา ลุย เกมแม่งก็เริ่มบั๊กใส่อีกแล้วกูถามจริง เอาเว้ย เว้ยของพวกมึงเนี่ย แม่งพอเช่ขวาง โอ้เบรกก็เบรกดี หวัดดีบีเทิล เอ้ยแซงสิวะ โอเค หวัดดี โอ้ย แซงนี้เลย สวย ไปก่อนนะ โอ้ย โอเค มา โอเคได้อยู่มา ชะลอ เอส จังหวะนี้ยังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไฮยะ ชะลอจังหวะนี้โอเคเต็มตัวเลี้ยวขวา ดึงเบรกมือเข้าอย่างนี้เรียบร้อย เข้าอย่างงามเลย โอเค โอ้โอ้โอ้โห โอเคมา แม่งเริ่มมาแล้วเริ่มมากันอีกแล้ว โอ้ Jesus โอ้ my god โอ้โห โอ้โหมึงสังเกตว่าโค้งไม่โค้งหักอย่างนี้ โอ้แต่พูดตรงๆนะรถคันนี้แม่งกริดดีจริง และเหมือน preset เนี่ยเหมือนทำให้รถมันหนึบขึ้นด้วย และมันจะพุ่งขึ้นด้วย แต่นี่พลาดเองปะโถเอ้ย สวย finish โบะเข้าให้เรียบร้อย <laughs> เจริญพรละโยมงานนี้ โอ้โห แม่งต่อแถวอย่างกับขบวนรถไฟเอเปรต โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยกันนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละ เจอกันใน part หน้าจ้า